ข่าวเสี่ยชัชสักหน่อยครับก็เสี่ยชัชตอนนี้เขาก็คิวเต็ม อยากจะฝากเสี่ยชัชนะครับเนี่ยถามมาทาง TikTok นะ เสี่ยชัชอย่าลืมนะครับ นะให้นึกถึงนายไชยพลวิภานะครับคนดังบ้านกกอกนะเรื่องภาษีย้อนหลัง นายไชยพลแกก็โดนภาษีไปแล้วแต่แกก็เคลียร์จบแล้วนายไชยพลก็ถือว่าสุภาพบุรุษอยู่เสี่ยชัชวางแผนภาษีดีๆนะครับ เพราะรายได้มันเยอะเห็นบอกคิวเป็นหมื่นถึงตรุษจีนน่ะ ให้ดูอย่างนายไชยพลวิภาบ้านกกอกนายไชยพลแกก็เสียภาษีนะ แต่ตอนนี้นายไชยพลก็คงจะแย่ลงอ่ะเสี่ยชัชแกแรงกว่า นะข่าวนายไชยพลแกก็ต้องทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกาลเวลาชื่อเสียงบารมีมันก็จบไปตอนนี้เสี่ยชัชดังเสี่ยชัชน้องเก๋ระวังนะครับ นะโชว์รายได้โชว์รถโชว์สร้อยโชว์นาฬิกานะครับวางแผนภาษีดีๆเดี๋ยวจะโดนภาษีย้อนหลังนะครับฝากไว้ด้วย ฟ้าวันใหม่ฟ้าวันใหม่ล้มมวยเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน5 ปี นะครับนะเขาซัดทอดคนจ้างวานก็โดนทั้งคู่คนละ5 ปี ส่วนศาลจะรอการลงโทษหรือไม่ก็แล้วแต่ศาล นะการล้มมวยก็เป็นเรื่องที่แย่มากนะอัปยศ นะครับนะถามมาเราก็ตอบรายการนี้มีประโยชน์ครับ นักบุญทุนคนอื่นจุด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 นะไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวก็ฟ้องผม นะครับนักบุญทุนคนอื่นนี่ก็ต้องระวัง นะพวกทำตัวรับบริจาคเงินรับเงินจากคนอื่นมาแล้วก็ได้หน้าได้ตาเนี่ยในสังคมไทยมีเยอะ อาศัยความเป็นคนมีชื่อเสียงอาศัยความดัง มีคนติดตามเยอะๆที่เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ของผมนี่ก็1,500,000 คนโดยประมาณ นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ตอนแรกๆดังก็ไม่มีอะไรพอหลังๆก็เริ่มแย่แล้วครับ นะครับ ป๋าชัด ก็ นะ ป๋าชัดกับ นายไชยพลก็ต่างกันนายไชยพลถูกดำเนินคดี แต่ป๋าชัดยังไม่ถูกดำเนินคดีแต่อนาคตก็ไม่แน่นะถ้าทำผิดนะแต่ถ้าทำดีก็ไม่โดน นะเพราะนั้นประวัติของนายไชยพลกับป๋าชัดก็ต่างกัน แต่ไม่แน่หรอกวันนี้อาจจะเป็นคนดีแต่วันหน้า อาจจะตัดสินใจผิดพลาดในชีวิตก็ได้ไปได้นะส่วนนายไชยพลก็มีประวัติถูกดำเนินคดีแต่ถือว่า ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 29 รัฐธรรมนูญ นะครับก็ต้องสู้กันต่อไปไชยพลว่าสุดท้ายแล้วจะรอดคดีต่างๆที่อยู่ในศาลหรือไม่ ก็ต้องว่ากันไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานไม่ได้ขึ้นอยู่กับทนาย นะครับนะอย่าไปคิดนะครับโอ้โหจ้างทนาย2 คน 3 คน 4 คนทนายดังทนายอะไรนี่ไม่ได้เกี่ยวกับผลคดีนะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนบางคนบอกว่าต้องไปจ้างทนายดังๆอะไรไม่เกี่ยวนะคดีจะแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในคดี นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่าจะตัดสินจะเชื่อพยานหลักฐานของใครไม่ใช่เชื่อทนายนะ บางคนบอกโอ้ยนายชัยพลจ้างทนาย 3-4 คนดังๆทั้งนั้นเลยก็เมื่อวานนี้เห็นก็ลงพื้นที่ไปคนอะไรเงี้ย ไม่ได้มีผลต่อรูปคดีเลยนะครับ บอกก่อนนะครับ อย่าไปคิดว่าโอ้โหเราไปจ้างทนายออกทีวีแล้วคดีจะชนะไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ คดีจะชนะหรือแพ้ก็ฝากนายชัยพลบ้านกกอกนางแตนนะครับ ว่าการจะชนะคดีขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวนของศาลเท่านั้น นะเป็นไปตามวิแพ่งมาตรา 84 การพิสูจน์ความจริงการพิสูจน์ข้อเท็จจริงต้องอาศัยพยานหลักฐานเท่านั้นวิแพ่งมาตราเท่าไหร่ฮะ84ถ้าวิอาญาก็มาตรา 226 เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปจ้างทนายมาเยอะแยะหรอกครับ เพราะตามวิแพ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมาตรา117นี่ไง117 118เนี่ยเขาบอกว่าอะไร เราจ้างทนายมาหลายคนเนี่ยมันทำหน้าที่ไม่ได้แล้วครับ ทำหน้าที่ว่าความได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องเข้าใจนะไม่ใช่ว่าจ้างทนายมา5คน ไปนั่งเต็มบัลลังก์เลยฮะแต่เวลาถามความเนี่ยเขาให้ถามได้แค่คนเดียวนะ ไม่ใช่ว่าถามกันทีละ 2-3 คนเลยไม่ใช่นะเพราะนั้นไปจ้างทนายมาเยอะเนี่ยก็ฝากนายชัยพลว่า เราก็เสียเงิน นะแต่เวลาว่าความว่าได้คนเดียว มาตรา117 118อะไรประมาณนี้ไปดูอ่ะเปิดวิแพ่งดูนะชัยพลนะเห็นได้ข่าวเรียนกฎหมายฟังอาจารย์เดชาบ้าง ฟังคนเห็นต่างบ้างแล้วคุณจะได้ความรู้ นะครับคดีจะแพ้ชนะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวน เดี๋ยวเขาตรวจพยานหลักฐานกันเนี่ยรู้สึกว่าประมาณเดือนพฤศจิกาหรืออะไรเนี่ยนะ ตรวจพยานหลักฐานถ้าพยานหลักฐานของโจทก์มันแน่นหนารับฟังได้ ชัยพลหักล้างไม่ได้ชัยพลก็ติดคุกนะครับแต่ถ้าชัยพลหักล้างได้ชัยพลก็รอด คดีความในศาลมันก็มีอยู่แค่นี้ คดีความในศาลมีอยู่แค่นี้ฮะคือพยานหลักฐานของอัยการฟังได้หรือไม่ ถ้าฟังได้ก็ติดคุก ถ้าฟังไม่ได้ก็เป็นไง ก็ยกฟ้องเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ความสามารถอะไรของทนายเลยนะครับ นะความดังความอะไรนี่ไม่ได้เกี่ยวเลยมันเกี่ยวกับพยานหลักฐาน ถ้าพยานหลักฐานมันแน่นก็จบอ่ะก็ติดคุกอ่ะ นะถ้าเราดูแล้วไปดูพยานหลักฐานแล้วเนี่ยเราแก้ไม่ได้นะชัยพลนะครับ เราก็รับสาภาพแต่ถ้าเราแก้ได้เราก็สู้ แต่อย่าลืมนะคนที่ติดคุกคือเรา คนที่ต้องติดคุกคือเรานะคือจำเลยในคดีอาญาไม่ใช่ทนายความนะทนายความแพ้ชนะก็ได้ค่าทนายเชื่อเถอะผมนะผมเป็นทนายมา36 ปีแล้ว นะครับนะอันนี้ก็ฝากชัยพลไว้ จุกรู้นะครับ นะฟังทนายเดชาบ้างเราจะได้ความรู้นะครับก็ฝากไว้ นะครับว่าคดีจะแพ้ชนะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวนของศาล จ้างทนายหลายคนไม่มีประโยชน์จ้างคนเดียวพอคือคนมีคนว่าความ นะครับนะแล้วก็เป็นคู่ความเป็นอะไรก็ฝากคุณไชย์พลไม่จำเป็นต้องแถลงข่าวทุกวันนะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรแล้วครับบางทีไชย์พลไม่พูดแล้วทนายพูด ยิ่งพูดมากก็เข้าตัว ฝ่ายตรงข้ามมันก็รู้หมดแหมนะว่าเราจะสู้จะอะไรต่างๆเราก็ไม่ต้องไปแถลงข่าวนะคดีความส่วนใหญ่เนี่ยทนายความมืออาชีพเขาไม่ต้องมาแถลงข่าวเขาเงียบๆไว้สู้คดีกันในศาล นะแพ้ชนะก็ว่ากันไปอันนี้ก็ฝากไว้ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบคดีบ้านกกอกก็คนยังสนใจอยู่ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ มีบางคนบอกว่า จ้างเยอะๆเลยเงินจะได้หมดอ๋ออันนี้อาจจะ ประชดประชันหรือเปล่านะ ศาลออกหมายจับแล้วแสดงว่าต้องเชื่อถือได้ใช่ไหมอ๋อก็ใช่ครับถ้าศาลออกหมายจับก็แสดงว่าอะไร ก็ มีพยานหลักฐานตามสมควรว่าน่าจะได้กระทำความผิด จึงโดนออกหมายจับนะครับนะ ที่ดินภปท.5เจ้าของให้ผู้อื่นเช่าได้ไหม มันที่ดินภปท.5เนี่ยมันไม่มีใครเป็นเจ้าของรัฐบาลเป็นเจ้าของนะอยากจะให้เช่าก็ให้ไปนะ นะครับ นะครับ ผู้กำกับโจ้ไปถึงไหนแล้วเขากำลังสอบสวนอยู่ครับไม่ต้องห่วงแล้วคดีล้มไม่ได้นะครับอย่าไปเชื่ออะไร พวกขี้โม้พูดนะฮะไม่มีทางล้มแล้วคดีผู้กำกับโจ้หลักฐานมันแน่นหนาพอสมควรเลย จาก มาตรา288จะมีโอกาสเป็น289ไหมอ๋อคงไม่มีแล้วครับ นะคดีคุณไชย์พลก็ปล่อยให้ศาลเป็นคนตัดสินนะครับก็ว่ากันไปผิดถูกเดี๋ยวก็รู้ แลมโบกินี่ผิดไหมที่มีโดนรถกระบะมาชนเชิญต่างๆมันต้องดูนะครับว่าใครทำผิดกฎจราจรถ้าแลมโบกินี่ขับสายไปสายมาไปปาดหน้าเขารถกระบะมาชนเหตุสุดวิสัยกระบะก็ไม่ต้องรับผิดแต่แลมโบกินี่ต้องซ่อมให้กระบะด้วยนะ ตามข่าวนะเพราะเราต้องดูคลิปเต็มนะครับว่าถ้าขับสายไปสายมาปาดหน้าปาดอะไรต่างๆแล้วก็รถกระบะเขาวิ่งมาปกติคุณไปปาดหน้าเขาก็เลยเบรกไม่ทันชนเหตุสุดวิสัยแลมโบก็ต้องซ่อมเองเพราะประมาท รถกระบะที่ตามมานะเขาขับมาความเร็วปกติถ้ารถก็เสียหายแลมโบก็ต้องซ่อมเขาอีก นะครับ นะเพราะฉะนั้นเราติดตามข้อมูลข่าวสารเราต้องดูคลิปเต็ม นะ แลมโบขับไปขับมาปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็ปาดหน้าเขาเขาขับรถมาในช่องทางปกติเขาก็เลยเบรกไม่ทันชนเพราะฉะนั้นแลมโบผิด ถ้าสมมติเหตุการณ์เป็นแบบนี้แลมโบก็ผิดสมมุตินะ แล้วกระบะเขาขับมาด้วยความเร็วปกติเขาเบรกไม่ทันเลยเกิดชนกันถึงแม้เขาชน เขาก็ต้องได้เขาก็ได้รับความเสียหายก็ต้องซ่อมให้เขา มีคนถามมานะครับ อีกเรื่องเมื่อวานนี้จำได้ไหมผมไปออกรายการที่ PPTV เมื่อวานนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถ ปอร์เช่ไง นะแล้วก็ไปบวชชีพราหมณ์แถวต่างจังหวัดมีผู้ชายคนหนึ่งก็ไปเข้าวัดเข้าวาอยู่ดีๆก็บอกว่าตาลใช่ไหม ตาลเมียพี่นี่ นะมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเธอไปไหนมาอะไรต่างๆขอดูบัตรประชาชนขอ ไปเรียกตำรวจมาขอดูบัตรมาขอดูทะเบียนรถ นะผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของคลินิกเขาไม่ใช่ตาลก็ยังไปยืนยันว่าเขาเป็นเมียการกระทำดังกล่าวเนี่ยมีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับคุณไปยืนยันว่าคนอื่นเป็นเมียคุณได้ยังไงล่ะ เขาก็เสียหายนะครับเป็นการใส่ความเขา มาตรา326แล้วก็เป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญครับ ในที่สาธารณะโทษจำคุกไม่เกิน1เดือน นะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา397ถ้าผมจำไม่ผิดนะขอดูอีกทีนะน่าจะเป็นมาตรา397นะให้ความรู้ทางกฎหมายก็ต้อง 397นะ เป็นลักษณะเป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญก็แล้วแต่ว่าเขาจะแจ้งข้อหาไหม แต่ตำรวจก็พาไปตรวจฉี่หรือตรวจเยี่ยวก็ทำไมทำมาก็กลายเป็นคนเสพไปโดนข้อหาเสพไปแล้วหนึ่ง เห็นบอกอะไรเพิ่งจะต่อยกับพระมาหรือไงนะไอ้นี่คนสมัยนี้ก็แปลกๆก็คุณผู้หญิงต้องระวังเลยนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่มีเงินมีทองมีฐานะก็ต้องระวัง นะครับ